ขอบคุณครับ นี่แหละครับคือหลานชายตัวจริงครับ กำลังศึกษางานแล้วก็ กำลังจะเปลี่ยนงานใหม่เนาะ หรือทำงานเก่าอยู่แล้ว
ทำงานเก่าอยู่แล้วครับอันนั้น
แต่ถูกย้ายไป
ครับ
ครับนี่นะครับโทษนะครับอันนี้ช่างอ้อนนะครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยออ้อนกันงาช่างหล่ออยู่ใน YouTube อ่ะ อันนี้ทำ YouTube นะครับ นี่วิธีตัดของเขาทำอย่างนี้ครับคลุมผ้าเสร็จเรียบร้อย สวมแบตเตอเลี่ยนเบอร์3ตัดรองทรงกลางเนาะ
ครับลองตรงกลาง
รองทรงกลาง ครับอันนี้วิธีตัดผมจะให้ดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับมันชัดดี ผมก็ยังไม่ตัดเป็นอย่างนี้ หวีปั๊บใช้เบอร์3นะครับสวมเข้าไปแล้วก็สวนลงอย่างนี้ มันจะเป็นรองทรงกลางทันทีเลย นี่แหละครับช่างอ้อนก็สาธิตให้ดูเอาไปใช้เป็นประโยชน์ว่า ทรงรองทรงกลางมันจะเป็นอย่างนี้ ให้ฟันนี่สักกับหนังอย่างนี้แล้วก็ลากถอยหลังมาเป็นเฉียงเป็นรูปตัววีอย่างนี้ คือบ้านของช่างอ้อนถ่ายดูได้เลยนะครับข้างบนมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่ ครับ นี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงช่างอ้อน ถ้าร้องเพลงก็ร้องว่า ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันเลวร้ายผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม ตัดผมครับตัดผมตัดผมครับตัดผมเขานำสาวไฮโซผมเด็กโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนจันเล่นจันนพินแคนบ้านนาปราประเจ้าคลุกเคล้าโคลนตมโถมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัว
เอาเลยครับ
ส่งนักเรียน
แม่คุณคงกลัวไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกส.
ฮะส่งนักเรียน
ตัดผมครับตัดผม
เอาข้อมูลออกได้ไหม
ตัดผมครับตัดผมมันเจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิงถ้าคุณมาลาลัคนาเจ็บตัดผมครับตัดผมเนาะ
ออกได้นะ เอาเบอร์เลยครับข้อมูล อ๋อ
<laughs> ไปเสริมให้นิดนึงลัคนาเนาะ
อาจารย์ครับร้องเพลงซามูไรญี่ปุ่นให้ผมฟังหน่อยครับ
ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะ
ใช่ครับร้องให้ฟังหน่อยครับ
ซามูไรญี่ปุ่นก็ร้องได้ครับเซมเซมยองยองเหลายองยองเหล่าฮาริกาโตเซมากุเตะฝรั่งบอก ขอบคุณเข้าใจช่างมึงตายแน่ว่ะเนาะ ช่างไม่ดีนะ อาริกาโตะเนาะ ซามูไรญี่ปุ่น ครับนี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงครับของช่างอ้อนบาร์เบอร์ครับไม่เคยใส่เสื้อตัดผมถ้าใส่เสื้อเป็นของปลอมตัดถอดเสื้อเป็นของแท้มีสองคนนะครับเนี่ย
เรียนรอดอหรือเป็นทหารเกณฑ์อ่ะ เรียนรอดอเหรอ
เรียนไปทหารครับ
อ๋อ
ครับถ่ายเลย
ไปค่ายไหนล่ะ
ค่ายสุรธรรมครับ
อ๋อ
นั่นมีลูกค้ามาอยู่ค่ายสุรธรรมคนหนึ่ง ค่ายสุรธรรมนี่ชื่ออะไรนะชื่อค่ายพินชีพเก่าใช่ไหม
ครับใช่เป็นคลิปเก่า
ค่ายพินชีพเก่าสมัยนั้นมี First Sergeant อเมริกันเข้ามาเนาะ อเมริกาเข้ามา 2010 เพลง 2010 ก็เคยร้องให้ฟังเหมือนกันเนาะจำฝรั่งมา จำมาว่าไงนะ ฮะ One I saw I listen tale going hop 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 I was going to the window เนาะ มองเธอทางหน้าต่างใช่ไหมมองเธอทางหน้าต่างเนาะ To say how do you do อะเนาะ ไม่เข้าใจเลยว่าเธอจะรักฉันหรือเปล่า
เออยังเก่ง
ตอนสมัย 2010 ผมจำได้เพลง จำได้แม่นเลย If you me the 10 M on you can hear a listen by 100 mile 100 mile ห่างกัน500 ไมล์ทะเลเมื่อเราจะออกเรือเนาะ แฟนก็ยกมือให้
นะครับลอยกระทงกลับหลังครับอาจารย์
นี่ครับ ฮะ
ลอยกระทงกลับหลังครับ
ลอยกระทงกลับหลังเลย
ใช่ครับ
ไม่เอามั้งเพราะว่ามันจะแปลกประหลาดที่สุดแล้วไม่ใช่วันลอยกระทงเนาะ เราจะร้องได้แต่วันลอยกระทง ครับนี่คือตัดรองทรงกลางให้ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ยด้านซ้าย ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเราจะดูอย่างนี้ให้เท่ากัน แล้วเราก็ดูว่าข้างหน้าเนี่ยจะเอาออกขนาดไหนเราก็สักฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์2เนี่ยสักลงแล้วก็ดึงอย่างนี้ ปืดเนี่ยเพื่อให้ผมเขา มีความยาวเท่ากัน ครับ ทีนี้เราถอดเบอร์2ออกแล้วเราก็ตัดข้างหน้าเนี่ยให้เท่ากันแล้วก็เสียบหวีเฉียง45องศาหงายฟันหวี30องศาเพื่อที่จะให้ด้านหน้าของเราเนี่ยเท่ากันอย่างนี้ คือจะไม่เอาออกมากเพราะเป็นคนที่ คนนี้ไม่ใช่ศีรษะล้านนะเขาเรียกคิ้วต่ำเนาะ ศีรษะไม่ล้านนะคนนี้เขาเรียกคนคิ้วต่ำรอแบบคิ้วต่ำอะเนาะ ครับไม่ได้ว่าเขาหรอก เราใจเย็น นี่แล้วก็หวีลงมาอย่างนี้ปึ๊บดูด้านนี้ ดูอย่างนี้ว่า ข้างหน้าเนี่ยจะอยู่บนคิ้วเนี่ยประมาณบนคิ้วนิดนึง แล้วก็ตัดอย่างนี้สอดหวีเข้าไปปึ๊บ หงายฟันหวี20 องศา สอดหวีเข้าไป หงายฟันหวี20 องศา ปึ๊บ ทีนี้เรามาดูด้านข้างว่าเขาตัดยังไงมันถึงจะเป็นรองทรงนะครับดูนะครับ ให้ดูด้านข้างเพราะกล้องมันจับอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็เอาปัตเตอร์เลียน เอาฟันเบอร์หนึ่งมาสวม ฟันเบอร์หนึ่งสวมเข้าไปปรับฟันขึ้นสูงสุด แล้วก็เอาหวีมา อย่างนี้ ตัดให้เป็นรองทรงปึ๊บ ไถขึ้นมา
เอาเบอร์หนึ่งรูดอย่างนี้เลยใช่ไหม อย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้ มันก็จะเป็นรองทรงกลาง หงายฟันหวี10 องศา หงายฟันหวี10 องศา มันก็จะเป็นรองทรงกลาง ด้านหลังนี่ก็เอาเบอร์หนึ่งหงายตะแคงหวี45 องศาหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียน ปึ๊บ แล้วก็เอาหวีใหญ่ซ้อนเข้าไปหงายฟันหวี20 องศา ด้านหลังก็เช่นเดียวกันดูนะครับ ด้านหลังเอาติ่งหูติ่งกลางใบหู ปึ๊บก้มนิดนึงนะครับ ฟันหวีหงาย30 องศา ช้อนผมอย่างนี้ แล้วตะแคงปึ๊บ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  เพื่อที่จะให้มันเข้าเพราะศีรษะเป็นหลุมตรงนี้เราก็ตะแคงอย่างนี้ ตรงนี้เป็นขาแว่นรอยขาแว่นมันก็หนีบเนาะ เราจะไม่ค่อยสวยเราก็คอยตะแคงเราก็ต้องสังเกตศีรษะคนเราด้วยว่าสรีระไม่เท่ากัน เราต้องเรียนสรีระด้วย เอียงมาดูข้างหลัง จากติ่งหูนี้ให้ติ่งหูนี้ให้อยู่ในแนวเดียวกันอย่างนี้ เราไถ เราไถเอาแนวก่อนเอาแนวอย่างนี้ โดยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์หนึ่งเข็มสวมเบอร์หนึ่ง ทำให้ดูชัด พอเราได้แนวอย่างนี้ ดูฝั่งขวาทีนี้ ฟันหวีหงาย20 องศา สันหวีติดหนัง ฟันหวีให้มันติดหนังไว้หงายฟันหวี20 30 35แล้วแต่เราต้องการยาวสั้นขนาดไหน มือเตาะตรงนี้ถ้าเราไถอย่างนี้มันจะโดนเราก็เตาะออก พอเราได้ guideline แบบนี้นะอันนี้ก็เรียกทำ guideline ให้มันเป็นทรง พอเราได้ guideline แบบนี้เราก็ แต่งให้เข้ากับใบหน้าเราก็ต้องดูใบหน้าอย่างนี้ เราได้ guideline เสร็จ ถอดฟันเบอร์หนึ่งออกปึ๊บ โยนมันทิ้งไป ให้หวีล้วนๆทีนี้ เพื่อให้มันมีนวลกลมกลืน นวลกลมกลืน แล้วก็เอียงเก้าอี้มานิดนึงอย่างนี้ ทำให้เข้ากับรูปร่างหน้าตากลมอย่างนี้เราต้องบีบด้านข้างเข้าไปนิดนึงเพื่อให้ศีรษะยาว เราเป็นดีไซเนอร์ไม่ใช่ดีไซน์บ้า ดีไซเนอร์คือออกแบบโดยอัตโนมัติในสมองมันจะสั่งการมาว่า คนหัวโตหัวใหญ่เราต้องบีบหมับลงนิดนึงเพื่อให้หน้ายาว ด้านหลังกลมเราก็เอาผมไว้ทุยนิดนึงเพื่อให้ดูคอยาว ดีไซเนอร์เขาจะคิดอย่างนั้นคนตัวสูงให้ใส่เสื้อลายดอกใหญ่ คนตัวเล็กเตี้ยให้ใส่เสื้อดอกลายสีเล็กละเอียดยิบมันจะดูตัวสูงขึ้น barber ก็คิดเหมือนตัดผมเลยเนาะ ตัดผมก็คิดเหมือนช่างศิลปะ ศิลป์คืออะไรศิลป์ไม่ใช่ข้อห้ามนะศิลปะก็คือทำ ตาม แนวคิดของช่างด้วยนิดนึงบวกกับความต้องการของลูกค้า ความต้องการของลูกค้าเขาบอกบวกมาว่า ปั้นควายเราจะปั้นควายให้เป็นวัวก็ไม่ได้ใช่ไหมเราต้องปั้นให้เป็นควายเนาะ ใช่ไหมเราผลิตลูกยังมี DNA เลยใช่ไหม ถ้า DNA ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ใช่ลูกเราใช่ไหมครับ นั่นคือศิลปะ ถ้าศิลปะเป็นยังไงครับ ศิลปะคือคุณวันชัยเนาะ คุณวันชัยสอนช่างอ่อนไว้ให้พูดอย่างนี้ใช่ไหมครับ พูดว่าศิลปะก็คือ ศิลปะธรรมชาตินั่นแหละอันเดียวกัน อันเดียวกัน ถามอาจารย์ธงชัยบอกว่าไอ้ที่สอนมาให้ทำตามมันไม่ทำหรอกมันไปฉีกแนวเนาะอาจารย์ธงชัยบอกนั่นคือศิลปะ นี่เห็นไหมครับเราตัดอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโดยใช้หวีเป็นตัวบังคับให้ guideline มันเข้ากับตีนผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เรามาดูด้านข้างมันหนักมันไม่สวยเราก็ เอา guideline เป็นแบบเพราะว่าเราขึ้น guideline ไว้แล้ว guideline คือแบบแผนแบบอย่างปึ๊บ ก็ทำอย่างนี้ ตัวนี้จะละเอียดสุดแล้วนะ คือต้องคนที่เลียนแบบหรือจะเอาไปใช้งานก็ต้องดูวิธีการจับปัตเตอร์เลียน จับกรรไกร จับให้ดีถ่ายทำไว้เป็นวิทยาทานให้คนรุ่นใหม่ๆ ที่เขาคิดจะเอาไปใช้งานได้
เอาตรงไหนเพิ่ม
เป็นนายแบบที่ดีมากเนาะ
เอาออกด้วยเนาะ
ครับ
นายแบบไม่บอกพูดอะไรบ้างเหรอ ที่ผมมาตัดครั้งนี้ลองพูดบ้าง
ให้อาจารย์มาสอนวิชาเป็นวิทยาทานแก่ คนรุ่นต่อไปครับเลยไม่ได้พูดบ่อย
ครับ ครับ ครับในโลกออนไลน์เนาะเขาเรียกในโลกออนไลน์เนาะ
<laughs> ให้อาจารย์มาสอน ครับ
ติดตามเอาเนาะ
ครับ
ดีหรือไม่ดีก็ด่าได้ตีได้แต่ว่าไม่ถูกไม่เจ็บเนาะในอากาศเนาะ <laughs> ตีเพี้ยก็ไม่เจ็บ ครับ แล้วดูฝั่งนี้ครับในทีนี้ คนที่เป็นชาวเน็ตก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามถ้ามีเบอร์โทรก็บอกเขาได้นะ วันนี้เราไม่มีแฟนหรือว่าเรามีที่รักแล้ว
มีแล้วครับ
มีแล้วเนาะห้ามกดมาเนาะ
มีแล้วมีแล้ว ห้ามกดมาครับ
ห้ามกดโทรศัพท์มาแต่หาช่างอ้อนไม่เป็นไรเนาะ
ได้เลยช่างอ้อน
ช่างอ้อนนี่0887260729นะครับเป็นโสดหล่อมากหนวดเขาเริ่มจะเป็น3สีแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่กดเน็ตมาครับขอบคุณครับว่าเนาะ <laughs> เอาละอันนี้ผมสไลด์ให้ดูรอบหนึ่งนะครับปื้อจากตัดพอประมาณแล้วด้านหน้าด้านหลังนะครับเนี่ยผมสไลด์ให้ดู ปุ๊บปื้อไม่เป็นไรปล่อยมัน อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของช่างอ้อน ช่างอ้อนเป็นอย่างนี้แหละ ครับ โทษนะครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ